ฟิล์มไฟฟ้าสำหรับคาเฟ่สัตว์เลี้ยง ในปัจจุบันนี้คาเฟ่สัตว์เลี้ยงกำลังมาแรงและเป็นที่นิยม ธุรกิจสายนี้จึงมีคู่แข่งทางการตลาดสูง สิ่งที่ทำให้ร้านแตกต่าง จึงไม่ใช่แค่สัตว์เลี้ยงที่น่ารักหรือกาแฟที่อร่อย แต่คือประสบการณ์โดยรวมที่ลูกค้ารู้สึกตั้งแต่เดินเข้าร้าน เจ้าของธุรกิจคาเฟ่สัตว์เลี้ยงในปัจจุบัน จึงจำเป็นต้องมองหา solution ใหม่ๆ ที่จะช่วยยกระดับภาพลักษณ์ของร้าน พร้อมทั้งตอบโจทย์ลูกค้ากลุ่มคนรักสัตว์ ไม่ใช่แค่เรื่องบรรยากาศที่น่ารักชวนถ่ายรูปเท่านั้น แต่ยังรวมถึงความสะอาด ความปลอดภัย และสุขอนามัยภายในร้าน ซึ่งกลายเป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญในการตัดสินใจของลูกค้า นอกจากนี้หลายที่ยังคงเลือกใช้ผ้าม่านหรือมู่ลี่ในการแบ่งพื้นที่ ซึ่งแม้จะใช้งานได้ แต่ก็มักกลายเป็นจุดสะสมของขนสัตว์ ฝุ่น กลิ่น และคราบสกปรก โดยเฉพาะในร้านที่เปิดแอร์ทั้งวัน และมีลูกค้าหมุนเวียนตลอดเวลา ยิ่งทำให้การดูแลรักษาความสะอาดเป็นเรื่องยาก แถมยังทำให้ร้านดูล้าสมัยไม่มินิมอล ม่านหรือมู่ลี่แบบดั้งเดิม อาจก่อให้เกิดความเสี่ยงต่อความปลอดภัยของสัตว์เลี้ยงโดยไม่รู้ตัว โดยเฉพาะสัตว์เลี้ยงที่มีนิสัยซุกซนหรือขี้เล่น อุปกรณ์เหล่านี้อาจดึงดูดความสนใจ และเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุ ไม่ว่าจะเป็นการดึงม่านจนหลุดร่วง หรือทำให้สัตว์ได้รับบาดเจ็บจากการเล่นกับส่วนที่ไม่ควรสัมผัส นี่คือจุดที่หลาย ๆ ร้านมองข้าม แต่ถ้าแก้ไขได้ถูกจุดก็กลายเป็นจุดแข็งของร้านได้เลย และนี่คือบทบาทของ Smart Film ที่เข้ามาช่วยยกระดับทั้งภาพลักษณ์และสุขอนามัยได้
เพราะ
หนึ่ง ฟิล์มไฟฟ้ามีลักษณะเรียบและลื่นไม่มีเนื้อผ้าที่กักเก็บฝุ่นและขนสัตว์จึงไม่มีปัญหาเรื่องฝุ่นสะสม
ไม่
สอง ฟิล์มไฟฟ้าทำความสะอาดง่าย เมื่อมีคราบสกปรก สามารถใช้แอลกอฮอล์พ่นลงผ้าไมโครไฟเบอร์ แล้วเช็ดเฉพาะจุดได้เลย ไม่ต้องถอดซักเหมือนผ้าม่าน
สาม
ฟิล์มไฟฟ้าไม่มีจุดที่ทำให้เกิดอันตรายต่อสัตว์เลี้ยง ไม่มีสายห้อยหรือโซ่รุงรัง สัตว์เลี้ยงจึงไม่สามารถกัดหรือก่อให้เกิดอุบัติเหตุกับสัตว์เลี้ยงได้
สี่
ฟิล์มไฟฟ้าแนบติดกับกระจก ไม่มีรางม่านจึงไม่กินพื้นที่ของร้าน สามารถออกแบบตกแต่งดีไซน์ได้อย่างเต็มที่ Smart Film จึงใช้แทนม่านหรือมู่ลี่ได้อย่างตอบโจทย์ที่สุด เจ้าของร้านสามารถจัดสรรพื้นที่ให้เหมาะสมกับช่วงเวลาและอารมณ์ของน้องหมาน้องแมวได้อย่างยืดหยุ่น บางครั้งสัตว์เลี้ยงก็ต้องการเวลาส่วนตัวและเวลาพักผ่อน ซึ่งฟิล์มไฟฟ้ามีคุณสมบัติในการเปลี่ยนกระจกใสให้เป็นทึบได้ง่ายๆด้วยรีโมท สวิตช์ติดผนัง หรือ smart home เมื่อกระจกใสทำให้คนด้านนอกกระจกสามารถสอดส่องสัตว์เลี้ยงภายในห้องได้ทุกซอกทุกมุม แต่หากกระจกใสตลอดเวลาอาจทำให้สัตว์เลี้ยงเกิดความเครียดได้ หรือในช่วงเวลาที่จำเป็นต้องดูแลความสะอาด เช่น การจัดการสิ่งปฏิกูล หรือของเสียจากสัตว์เลี้ยง สามารถเปิด Smart Film แบบทึบชั่วคราวเพื่อรักษาบรรยากาศร้าน เพื่อไม่ให้รบกวนลูกค้าที่กำลังนั่งรับประทานอาหารในร้าน ด้วยปัญหาเหล่านี้ ฟิล์มไฟฟ้าจึงเป็น solution ที่เข้ามาช่วยสร้างสมดุล ระหว่างความโปร่งใสกับความเป็นส่วนตัวได้อย่างเหมาะสม ฟิล์มไฟฟ้ายังช่วยลดแสงจ้าและความร้อนจากภายนอก เพราะ In-house Smart Film ป้องกันรังสี ยู วี ได้ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และรังสี ไอ อาร์ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งช่วยถนอมเฟอร์นิเจอร์ในร้านและสุขภาพสัตว์เลี้ยงได้อย่างดีเยี่ยม แถมยังช่วยลดอุณหภูมิห้อง ลดความเสี่ยงของอาการ heat stroke ของสัตว์เลี้ยงได้โดยตรง และประหยัดค่าไฟจากการใช้งานเครื่องปรับอากาศ
ฟิล์มไฟฟ้าไม่จำเป็นต้องติดเต็มบานเสมอไป
จะติดครึ่งบาน ส่วนบน ส่วนกลาง หรือส่วนล่าง ก็ทำให้รู้สึกถึงความมินิมอล และสามารถแบ่งขอบเขตความทึบใสได้ตามต้องการ หากสนใจ ปรึกษา InHouse เพื่อช่วยประเมินหน้างานและงบประมาณก่อนได้ ฟิล์มไฟฟ้าของเรามีหลากหลายเกรด และหากเลือกใช้ไม่เหมาะสมกับหน้างาน อาจทำให้ฟิล์มเสื่อมสภาพก่อนกำหนดได้ การติดฟิล์มที่เหมาะสมกับหน้างาน จะทำให้ฟิล์มมีอายุการใช้งานที่ยาวนาน ทีมงานของเราใส่ใจและเก็บรายละเอียดทุกอย่าง ตั้งแต่ขั้นตอนแรกจนถึงขั้นตอนสุดท้าย หากคุณกำลังมองหาวัสดุตกแต่งที่ตอบโจทย์และแก้ปัญหาได้ตรงจุด InHouse Smart Film จึงเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดที่เราอยากแนะนำให้คุณ ทั้งนี้เราขอแนะนำให้คุณศึกษาข้อมูลอย่างรอบคอบ และปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อนตัดสินใจเลือกใช้งาน เพราะแต่ละพื้นที่มีความต้องการที่แตกต่างกันออกไป โดยทาง InHouse มีทีมเฉพาะทางครบทุกขั้นตอนทั้งออกแบบติดตั้งและเทคนิค เรามีทีมช่างติดตั้งมืออาชีพของเราเอง และทีมงานออกแบบภายในที่พร้อมช่วยวางแผนและออกแบบโซลูชันให้ตรงกับความต้องการของคุณ ทั้งในเรื่องความสวยงาม ฟังก์ชัน และความเหมาะสมในการใช้งานจริง มีบริการครบวงจรตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกวัน ตั้งแต่ก่อนการขายไปจนถึงการติดตั้ง ซ่อมบำรุง และดูแลหลังการขาย ทีมงานของเราพร้อมให้บริการทุกวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทั้งในกรุงเทพต่างจังหวัดไปจนถึงประเทศเพื่อนบ้าน ไม่ว่าจะต้องการคำแนะนำ การแก้ไข หรือบริการด่วน เราพร้อมดูแลคุณอย่างมืออาชีพ สนใจ inbox หาเราได้เลยนะคะ InHouse พร้อมให้บริการค่ะ